สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม เปิดดวงดีชี้ดวงปังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์หิ้งพระมูนิมอลนะครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชัก รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆ เช็ดน้ำได้ สวยงามนะ ติดตั้งง่ายในทุกสถานที่ สนใจรายละเอียด ไลน์ แอดเข้าไปคุยนะกับทาง ไลน์ แอด FASTTECT ได้เลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนจะรับชมคลิปแหมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย เอาเรามาดูกัน คือเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ แหม ค่อนข้างที่จะ น่าดูชมเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าดาวเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพวินาศ นะ ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกรกฎ สี่ กรกฎาคม ดาวเกตก็ยกเข้าสู่ราศีกรกฎ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ สิบเจ็ด กรกฎาคม แล้วก็ดาวพุธเดินไว เห็นไหม อยู่ไม่ถึงเดือนอ่ะ เข้าวันที่สี่ ออกวันที่ยี่สิบสาม เข้ามาทับลัคนาของท่านนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อ่ะ จะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่ต้องต่อสู้อุปสรรค ค่อนข้างหนักพอสมควรครับ อันนี้บอกตรงๆนะ อันไหนดีแล้วว่าดี <laughs> อันไหนที่มีมุมดาวที่น่าเป็นห่วงก็ต้องเอามาพูดกันแบบเปิดอก ดาวเสาร์ครับ เล็งลัคนาชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นพินทุบาท คือดาวเสาร์เนี่ยจริงๆเขาเล็งยาวนะ สองปีครึ่ง แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยดาวเสาร์เนี่ยมีการโคจรพัก พักก็คือถอยหลัง นะครับ โคจรพักองศาเข้ามา ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริคืออะไรอุปสรรค อริปัตตนิกแปลว่าอุปสรรคเข้ามาเผชิญหน้า ซึ่งตรงนี้สองปีครึ่งนะครับ นะภาพรวม ทีนี้การที่ดาวพักเนี่ยจะเป็นยังไง มันจะขับเน้นความเป็นอริมากขึ้น เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาถอยหลัง ถอยหลังเข้าไปหาอะไร เข้าไปหาอริ ฉะนั้น เมื่อดาวพักเขาจะ แสดงความเป็นอริ นั่นก็คืออุปสรรคปัญหาไม่ใช่เรื่องศัตรูนะ ไม่ใช่เรื่องศัตรู เป็นเรื่องของอุปสรรค ความท้าทาย การเผชิญหน้า การแข่งขัน ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นผลดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้เพราะตัวท่านชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น เป็นคนที่เขาเรียกว่าต้องสู้ โดยพื้นฐานชะตาชีวิต เพราะท่านเป็นราศีประเภทปัสสาวะราศีราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์สี่เท้า นะเมษพฤษภสิงห์เห็นไหม สัตว์สี่เท้าฉะนั้นก็ต้องต่อสู้ดิ้นรน นะเอาชนะดาวประจำตัวท่านนั้นคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นั้น ก็คือผู้นำ ความยิ่งใหญ่ ฉะนั้นแน่นอนครับชีวิตของท่าน จะได้รับผลสำเร็จ เป็นผู้นำ นะแต่จะระดับไหนนั้นอยู่ที่บุญกรรมวาสนานะคือคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีความก็เรียกว่าความคิดผูกจิต ผูกใจมาตั้งแต่ แรกเกิดว่าเราอ่ะ เกิดมาเนี่ยจะต้องไม่ตามใครต้องเป็นผู้นำจะเป็นผู้นำในระดับเล็กๆถูกไหมอ่าผู้ใหญ่บ้านกับนายกก็เป็นผู้นำเหมือนกันอ่ะ <laughs> แต่มันจะเรียกว่าอยู่ที่บุญวาสนาสิ่งแวดล้อมนะว่าเราจะเป็นผู้นำอยู่ในระดับไหน จะเป็นนายกของประเทศหรือว่าเป็นนายกอบตมันก็นายกเหมือนกันแหละฉะนั้นความเป็นผู้นำของลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมันผูกจิตผูกตัวไปจนตาย และแน่นอนครับคนที่จะมาเป็นผู้นำได้ ไม่มีใครเขา เอาความสำเร็จ เอาสิ่งดีๆเอาความเป็นผู้นำเอาการยอมรับ มาโยนใส่ตักท่าน ฉะนั้นชีวิต ท่านถูกสั่งให้ต้องสู้ต่อสู้ฝ่าฟันน่ะ ซึ่งตรงนี้เราต้องมองมุมกลับให้มันดีว่าอลิมาเผชิญหน้าแปลว่าโอกาสก็เข้ามาเช่นเดียวกัน อลิคืออุปสรรคอลิเท่ากับโอกาส นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองภพอลิเป็นภพที่ คือตำราเขาว่าไม่ดีแต่ผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าสามารถกลับ ให้เป็นดีได้ มันมาพร้อมโอกาสครับคำว่าอลิอลิ นะอุปสรรคอุปะแปลว่าใกล้ ศักก็คือสวรรค์ใกล้สวรรค์ก็คืออะไร มันก่อนที่เราจะสำเร็จอะไรสักอย่างมันต้องเจออุปสรรคปัญหาครับ อันนี้ชัดเจน อันนี้ชัดเจน แล้วการที่ดาวเสาร์เป็นพิธุบาทก็ทำให้อึดอัดคับข้องใจ สิ่งเหล่านั้นมัน confirm ด้วยอะไร สิ่งเหล่านั้นมัน confirm ด้วยการที่ดาวพระอังคารกับดาวศุกร์ โคจรเข้ามาตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนาฉะนั้นเดือนกรกฎาคมนั้นดาวศุกร์ดาวอังคารอยู่กับลัคนาราศีของท่านเต็มเดือน เต็มพิกัด ทีนี้ดาวเสาร์ที่เล็งมาไม่ได้เล็งแค่ลัคนาของท่านเพียงอย่างเดียว เล็งดาวศุกร์และเล็งดาวอังคาร ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเป็นเสี้ยนศัตรู คือดาวคู่ศัตรูคู่อาฆาต ดาวอังคารกับดาวเสาร์เป็นคู่ปะทะรุนแรงแตกหัก ทีนี้ข้อดีมันคืออะไร ข้อดีมันคือ ศุกร์กับอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกัน นะ คู่มิตรกัน จะให้เห็นภาพ ด้วยนิทานชาติเวรนะมาอีกแล้ว <laughs> นะนิทานชาติเวรเนี่ยอเสาเปรียบเสมือนงูนะครับ อังคารเนี่ยเปรียบเสมือนกบ งูมันก็ต้องกินกบถูกไหมอ่าเห็นแล้วมันก็เขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมอ่ะเพราะว่ากบมันเป็นอาหารของงูถูกไหม อ่า เสาเห็นอังคารไม่ได้ เจอกันแล้วมันต้องมันต้องกินกันอ่ะ ฉะนั้นมันเป็นดาวที่เขาเรียกว่าคู่ที่อาฆาตทำร้ายกัน ทีนี้ดาวงูเนี่ยมันจะกินกบกบมันก็หนีดิ หนีเข้าไปไหนหนีไปในโพรงไม้ซึ่งในโพรงไม้นั้นมีลูกกเทวดาอยู่ซึ่งก็คือดาวพระศุกร์ พองูเลื้อยตามเข้ามาดาวศุกร์ซึ่งเป็นเทวดาแหมเทวดากับงูใช่ไหม เทวดาก็ไล่เลยนะไล่งูออกไปนะจะไล่ด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่างูก็หนีกระเซาะกระเซิงฉะนั้นดาวเสาร์ที่เป็นงูก็เลยมีความแค้นกับดาวศุกร์ อ่าเพราะดาวศุกร์เป็นเทวดาที่มีฤทธิ์ใช่ไหม เสกปิ้วเดียวงูกระเด็นออกไปเลยอะไรลักษณะแบบนี้นะอันนี้ตามนิทานเนี่ยเขาก็ว่าไอ้ ไล่ไปด้วยวิธีต่างๆนะก็ต่างกันไปตามเขาเรียกว่าตามตำนานนะบางที เทวดามีอาวุธมีพระขรรค์มีอะไรก็ นั่นแหละ หรือบางทีก็ชี้นิ้ว ปล่อยแสงงูกระเด็นออกไปก็ว่ากันไป เอาเป็นว่าเนี่ยให้เห็นว่าเนี่ยคู่นี้เขาเป็นคู่มิตรกัน เพราะว่าเทวดาเป็นไง สงสารกบนะดาวศุกร์กับอังคารก็เลยเป็นคู่มิตร เป็นคู่มิตรกันศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเสาร์นี่เป็นไงก็เลยเกลียดทั้งคู่ไม่ถูกกับทั้งคู่ ฉะนั้นแหมมันเหมือนกับศัตรูมาเผชิญหน้ากันครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วคนกลางคือใครตัวท่าน <laughs> ตัวท่านนั่นเองนะครับอ่ามันมีเรื่องราวอะไรบ้างที่มันจะน่าหนักใจ ดาวศุกร์นั้นไซคือดาวการงานครับ ดาวศุกร์คือดาวชื่อเสียงฉะนั้นท่านต้องระวัง ท่านต้องระวัง การใส่ร้ายการใส่ความ อุปสรรคปัญหา ถึงขั้นมีการฟ้องกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนภายในหน่วยงานในที่ทำงานหรือถึงขั้นคดีความ ระมัดระวัง นะระมัดคำว่าระมัดระวังนี่ถ้าไม่เกิดเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดรู้ล่วงหน้าเตรียมพร้อม เรื่องอะไรพยานหลักฐานอะไรต่างๆนานาชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องเตรียมพร้อมครับ นะ ถ้ามันถึงขั้นรุนแรงต้องสู้คดีกันเราก็ต้องสู้ นะนี่คือศุกร์กับอังคารที่เข้ามาอยู่อย่างเงี้ยศุกร์คือดาวการงานนะอังคาร คือดาวอะไรดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ยังดีที่เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ นะครับอังคารคือดาวหลักทรัพย์เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ งี้ดาวเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริอย่างที่ทราบกันดีงั้นอุปสรรคปัญหา ตีความได้ทั้งดีที่สุดคืออะไร โอกาส งานยากๆผู้ใหญ่มอบหมายให้ท่าน เป็นงานที่ยากอาจจะใช้คำว่า สุดความสามารถหรือเกินความสามารถ มาให้ท่านทำ หนักใจไหมล่ะหนักใจเหนื่อยไหมแน่นอน แต่ถ้าเกิดสู้ มันมีโอกาส ที่จะสำเร็จนะ มีโอกาสครับที่จะสำเร็จและถ้าสำเร็จมันก็ได้รับรางวัลเป็นการตอบแทน อันนี้คือขั้นดีที่สุด <laughs> ขนาดขั้นดีที่สุดยังเหนื่อยเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ขั้นร้ายที่สุดตามที่บอกมาถึงขั้นมีการใส่ร้ายป้ายสีร้องเรียน ถึงขั้นฟ้องร้องเกิดคดีความ นี่คือดาวที่ส่งผล ที่ตีความตามลักษณะดาว มันมันเกิดได้ฟังก์ชันหลายแบบมันไม่ใช่ว่าจะเกิดกับคนนี้ เป็นอย่างนี้เกิดกับคนนั้นเป็นอย่างนั้น มันมีโอกาส แต่ละคนหนักเบากันไปล้วนแล้วแต่เกิดจากกรรมเก่ากรรมใหม่ ทีนี้เรามองภาพรวมชาวลัคนาราศีสิงห์นะอุปสรรคปัญหาคือสิ่งที่ท่านต้องเจอและเผชิญหน้าครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนสอง ดาวประจำตัวคือดาว พระอาทิตย์ สิบเจ็ดกรกฎาคมเข้าสู่ภพวินาศโอ้โหตนุวินาศวินาศแปลว่าอะไรหลบเลี่ยงก็ได้ เบื้องหลัง ทีนี้ดาวอาทิตย์เมื่อเข้าสู่ราศีกรกฎจะเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงชัดเจน เห็นไหม ชัดเจน ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่เกิดกับท่านก็คือการได้รับภาระหน้าที่การงานอันหนัก เกินความสามารถหรือว่าสุดความสามารถหรือเป็นภาระหน้าที่ที่ท่านไม่อยากรับท่านก็ มันไม่รับไม่ได้ครับมันมาแล้ว แต่ ที่มองว่ามีโอกาสที่จะฝ่าฟันแล้วสำเร็จแล้วจะได้รับรางวัลเป็นผลงานเนื่องด้วยดาวอาทิตย์ของท่านเนี่ยเป็นมหาจักร ดาวประจำตัวของท่านหลบไปอยู่ภพวินาศไงเข้าใจไหมมันเหมือนกับเล็งมาเนี่ย อันแน่นอนลัคนาเนี่ยมันโดนแต่ตัวท่านจริงๆคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยมันหลบภพวินาศเมื่อหลบภพวินาศมันก็เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้รับผลเต็มๆอันนี้เป็นข้อดี อันนี้เป็นข้อดี ดาวพระเกตก็เข้าภพวินาศเช่นเดียวกันดาวพระเกตเนี่ยดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย เข้าสู่ภพวินาศเข้าไปอีก ก็เป็นเรื่องของ ช่วงนี้นะก็ทำบุญสุนทานไว้บ้างสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หลบมุมแล้วไม่ช่วยแล้ว นะครับ รวมทั้งอาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆที่เขาเรียกว่าถึงเวลาที่อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าชดใช้อะไรกันบางอย่าง เพราะดาวเกตเนี่ยมันตีความได้ทั้งสองแบบทั้งเทวดาผู้ช่วยเหลือทั้งเจ้ากรรมนายเวรผีสางก็ดาวพระเกตทั้งนั้น เข้าภพวินาศก็แปลว่าอะไรเกาะอยู่ข้างหลัง ฉะนั้น เนี่ยแหละเรื่องบุญกุศลอะไรก็อย่าพึ่งละเลยตรงจุดนี้ นะครับ เอาสรุปภาพรวมก็คือความเครียดการเผชิญปัญหาเจอแน่ครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจเตรียมพร้อมตั้งรับ นะ ถ้าเป็นเรื่องของงานไม่ต้องคิดมากครับลุย จะสุดความสามารถจะเกินความสามารถลุยไป เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านก็ยังมีตำแหน่งที่ดีเป็นมหาจักร พร้อมสู้พร้อมฝ่าฟัน ตรงจุดนี้มีดาวมาช่วยไหมมีครับหนึ่งดาวพฤหัสยังช่วยเหลืออยู่ เพราะว่า ตรีโกณกับลัคนาท่านนะ ดาวดาวพฤหัสอยู่ในบ้านพระอังคารพระอังคารก็มาเยือนตัวท่านด้วยฉะนั้นดาวพฤหัสเรียกว่า ส่งพลังมาได้เต็มที่อ่ะ อ่าตัวไปไม่ได้ก็ส่งแกร็บไปนะแบบนี้เลยหนึ่งก็คือด้วยมุม ราศีเนี่ยเขาถึงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นราศีธาตุไฟด้วยกัน ส่งไปทางธาตุ นะหนึ่งเลยนะส่งไปทางธาตุสองส่งไปด้วยดาวเจ้าเรือนนั่นคือดาวพฤหัสอยู่ในบ้านพระอังคารพระอังคารมาถึงลัคนาท่าน และดาวพฤหัสเองก็กำกับดาวเสาร์อยู่ด้วยมุมโยก นะและดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ฉะนั้น ตรงจุดนี้แหละ ยังถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ นะครับ สอง วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ยี่สิบสามกรกฎาคมดาวพระพุธจะโคจรเข้ามาทับลัคนาราศีสิงห์ซึ่งจะได้ตำแหน่งถึงสามตำแหน่งดาวพุธคือดาวการเงินดาวพุธคือดาวลาภะโชคลาภโอ้โห หลังจากวันที่ยี่สิบสามยิ้มได้แล้ว เนี่ย ถ้ามีการฟ้องร้องสู้คดีหรืออะไรกันแบบ เรียกว่าเร่งด่วนนะหรือว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะหลังวันที่ยี่สิบสาม โล่ง เพราะดาวพุธมา ดาวพุธเป็นดาวการเงินครับดาวพุธเป็นดาวลาภะโชคลาภมาถึงตัว แล้วดาวพุธนั้นอยู่ในราศีสิงห์จะได้ตำแหน่งถึงสามตำแหน่งด้วยกัน หนึ่งมหาจักรสองอุจจวิราชสามราชาโชค มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ อุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหม ดาวพุธดวงเดียวให้คุณ ให้คุณถึงสองอย่างหนึ่งคือเรื่องเงินสองคือเรื่องโชคและให้คุณถึงสามแบบ ทั้งมหาจักรทั้งอุจจวิราชทั้งราชาโชค ต้นร้ายปลายดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ เรื่องร้ายๆเราก็ต้องบอก นะเรื่องร้ายๆเราก็ต้องบอกเรื่องดีๆเนี่ยยิ่งชอบบอกใหญ่ ฉะนั้นอดทนหน่อยนะ ต้นเดือนนะปลายเดือนเนี่ยรอให้ดาวพุธย้ายเข้ามาเนี่ยถึงจะเขาเรียกว่าโล่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อ่ะถือว่าดี หลังวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ทีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยยังได้เกณฑ์ในท้ายเดือนนะยังได้เกณฑ์รูปดวงพิเศษ เขาเรียกว่ารูปดวงจันทร์ครูสุริยานี่จันทร์ครูสุริยาเป็นไงจันทร์อ่ะพระจันทร์ครูดาวพฤหัสสุริยาดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน หลักเกณฑ์ของดวงจันทร์ครูสุริยานั้น นั่นก็คือดาวทั้งสามดวงจะต้องอยู่ในแกนทวารครับราศีแกนทวารอันได้แก่เมษกรกฎตุลและมังกรจะอยู่แบบไหนก็ได้ จะอยู่แยกกันแบบสามดวงแบบนี้ก็ได้จะอยู่กองรวมกันสามดวงก็ได้ จะอยู่ราศีนี้สองดวงอีกราศีหนึ่งหนึ่งดวงก็ได้ครับ ขอให้มันอยู่ในสี่ราศีเนี้ยนะจะอยู่สามดวงสองดวงหนึ่งดวงอยู่ด้วยกันอยู่ห่างกันอยู่แยกกันได้หมดแต่ขอให้อยู่ในเมษกรกฎตุลและมังกรตรงนี้เคลียร์นะ และเห็นไหมล่ะ อยู่อยู่คนละราศีเลยแยกกันเลยสวยงามและทั้งสามดวง ล้วนมีตำแหน่ง พระจันทร์เนี่ยอยู่มังกรได้จันทร์อดิศร จันทร์อดิศรเป็นยังไง ราศีมังกรคือราศีแม่ธาตุดินพระจันทร์เป็นดาวธาตุดินเขาเรียกว่าอยู่ถูกธาตุเข้าแม่ธาตุก็จะได้ตำแหน่งพิเศษ จันทร์อดิศร พฤหัสอยู่ราศีเมษราชาโชค อาทิตย์อยู่ราศีกรกฎมหาจักร เป็นไง เป็นไง สวยงามนะ เป็นสวยงาม จันทร์ครุสุริยาก็คือดวงชะตาสูงส่ง อันนี้เกณฑ์ดี ซึ่งรูปดวงวันนี้คือรูปดวงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสิ้นเดือนเลย แต่ ตอนที่พระจันทร์อยู่ที่ราศีตุลเนี่ยก็ถือว่าได้นะ ก่อนที่พระจันทร์อยู่ราศีตุลน่าจะวันที่ประมาณวันที่สิบเจ็ด นะสิบเจ็ดกรกฎาคม ยี่ ยี่สิบอ๋อไม่ใช่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้านะยี่สิบห้ากรกฎาคมนะยี่สิบห้ากรกฎาคมอยู่รายี่สิบห้า ยี่สิบหกกรกฎาคมอยู่ราศีตุล นะครับ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด พระจันทร์ก็มาอยู่ตรงนี้ อ่าฉะนั้นสวยงามก็ได้สองวัน นะยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วก็สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนี่ก็น่าจะถึงหนึ่ง นะหนึ่งสิงหานุ่น เข้าไปด้วยนะครับ พอรู้สึกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองนี่น่าจะเป็นวัน อาสาฬหะกับเข้าพรรษา ถูกไหมอ่าวันอาสาฬหะเข้าพรรษาก็นี่ไงพระจันทร์เพ็ญเนี่ยพระจันทร์เพ็ญด้วย ได้ดวงจันทร์ครุสุริยาด้วยโอ้โหชาวลัคนาราศีสิงห์ อย่างนี้เขาเรียกว่าถึงตัว ถึงตัวเพราะอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าไปเข้าไปฟังก์ชันนี้ด้วย นะครับ เข้าไปอยู่ในฟังก์ชันนี้ด้วยฉะนั้นก็ถือว่าสวยงาม การเกิดดวงจันทร์ครุสุริยาเนี่ย โอ้โห ยากนะ ยากพอสมควรเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย นะ หนึ่งปีย้ายหนึ่งราศีการที่จะดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่แกนทวารเนี่ยสี่ปีจะมีครั้ง เนี่ยพฤหัสใช่ไหมอยู่เมษเนี่ยอีกสี่ปีถึงจะเข้ากรกฎถึงจะเกิดรูปดวงนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนในปีนั้นเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ราศีเมษหกหกถึงหกเจ็ดใช่ไหมทีนี้ก็ต้องดูดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เข้าแกนทวารก็มีสี่เดือนนั่นก็คือเมษา กรกฎาตุลาแล้วก็มกรา เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ที่จะเกิด ส่วนพระจันทร์น่ะเดี๋ยวเขาเดินไปถึงเองอ่ะไม่ต้องกลัวเพราะสองวันครึ่งย้ายราศีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยแล้วก็เป็นตัวที่ดวงดีนะสรุปจบก็คือต้นร้ายปลายดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่ก็ต้องบอกไว้เพื่อความไม่ประมาท เจอเรื่องหนักเจออุปสรรคเจอปัญหา แต่ถ้าบางคนกำลังสอบแข่งขัน อันนี้ดีเลยนะ กำลังประกวดแข่งขันต่อสู้แย่งชิง อันนี้ผมมองว่าดีแล้วก็จะบอกด้วยว่าเนี่ยบ้านเมืองตอนนี้ กำลังวุ่นวายแบบนี้ คนสำคัญ ที่เป็นข่าวเนี่ยสิงห์ด้วย <laughs> สิงห์ด้วยนะก็สนุกสนานกันแหละนะอ่ะประมาณนี้ครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับยังไงต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับถูกใจคำทำนายกด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับแล้วก็ฝากหิ้งพระมูนิมอลแบบง่ายๆด้วยเนี่ยใครมีบ้านสไตล์ loft สไตล์เนี่ยนะอ่าแบบนี้นี่ก็สวยงามติดตั้งง่ายครับผมอ่ะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสู้ครับมีสถานเดียวครับสู้อย่างเดียวสู้แล้วรวย <laughs> อ่าจริงๆนะเพราะตอนสุดท้าย ปลายดีเพราะว่าดาวการเงินกับดาวโชคลาภเข้ามาถึงตัวขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจครับเฮงๆปังๆรวยๆครับสวัสดีครับ